สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนเซอร์ผม วันนี้แวะมาทักทายทุกท่านทุกคนเซอร์ครับ วันนี้รอดูครับผม ว่าจะออกที่ท่านใด นั่นคือวันนี้จะมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย จะออกใครนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนเซอร์ผมนะครับ ชอบใครเชียร์ใครครับผม ไม่ว่ากันครับ การเมืองเป็นสมบัติผลัดกันชมครับผม ชอบครับ ชอบคนไหนก็เชียร์ ไม่ชอบก็เชียร์ ได้ใครก็ดีครับ เราก็อยู่ที่นี่เหมือนเดิม ขอบคุณนะผม ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณซื้อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับนะครับ แวะเข้ามาครับ แต่อย่าอินมากครับผมนะครับ บอกพี่น้องก่อน อย่าไปอินมาก ไม่ต้องอินมากครับผม ใครได้ก็เหมือนเดิม เหมือนกันนะครับ นโยบายมันสวยหรูหรอก แต่มันทำไม่ได้หรอกนะผม บอกก่อนนะผมนะครับ เพราะว่ามากี่ท่านแล้วนะครับผม มากี่ยุคแล้ว มากี่สมัยแล้ว เราทำไม่ได้นะครับผม คือที่จะทำได้ก็คือตัวเราด้วยครับผม ช่วยเราได้นะครับผม เราต้องให้โอกาสตัวเราก่อนนะผมนะครับ พวกนั้นเขาช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก เขาก็เป็นกลเกมกลกติกาการเมืองเขาว่ากันไป ส่วนเราก็อยู่แต่เรานะครับผมนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรง ฮักแพงแบ่งปันกันไป นั่นนะครับคือความสุขของเรา ขอบคุณนะผม ขอบคุณท่านครับ ขอบคุณซื้อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเข้าใจกดไลค์กดแชร์ เพิ่มเพื่อนกันไปครับ ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันครับผม ขอบคุณนะผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณนะผม สวัสดีครับ